สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งเขียนอยู่ในแนวหน้าฉบับวันเสาร์ที่ 16 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เฉลิมชัยให้ชื่อว่าแก้ปัญหาด้วยปากสไตล์นายกเซลแมน หมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ยคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ การทำงานด้วยปาก หรือจะพูดว่าดีแต่ปากเนี่ยนะครับ มันคือการดีแต่การสร้างวาทกรรมโกหกพกลมไปเรื่อยๆโดยปราศจากผลงานที่เป็นรูปธรรม นี่คือพฤติกรรมของคนที่ไร้หลักการไม่เป็นโลเป็นพายเอาแต่สร้างกระแสข่าวสร้างภาพให้ตัวเองเนี่ยดูดีไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับเป็นการทำงานของพวกที่ตีฝีปากแต่ปราศจากผลงานนะครับ รัฐบาลไหนก็ตามที่ดีแต่อ้างว่าจะทำให้ปัญหาต่างๆหมดสิ้นไปภายในปีนั้นปีนี้เดือนนั้นเดือนนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับนี่คือรัฐบาลที่ดีแต่สร้างวาทกรรมเป็นพวกทำงานด้วยปาก ปั้นลมลวงโลกไปวันๆหนึ่ง เช่นบอกว่าจะแก้ปัญหาความยากจนให้หมดภายในเวลา1ปี เช่นบอกว่าจะแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนให้หมดภายในอายุของรัฐบาลชุดนี้ หรือการอ้างว่าจะทำให้คนยากจนเนี่ยหมดไปจากประเทศไทยรวมถึงรัฐบาลที่บอกว่าจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ให้หมดภายในเวลา1ปี คำกล่าวข้างต้นถ้าหากว่าผู้ฟังฟังโดยขาดสติเนี่ยนะครับขาดสติขาดปัญญาในการไตร่ตรองเนี่ยอาจจะเคลิ้มนะครับ เคลิ้มไปกับลมปากของนักการเมืองลวงโลกเหล่านี้ซึ่งสังคมไทยมีนักการเมืองลวงโลกเหล่านี้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ น่าสมเพชครับน่าสงสารที่ยังคงมีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ยังหลงลมปากนักการเมืองลวงโลกเหล่านี้ ล่าสุดครับคนกรุงเทพเนี่ยต้องเผชิญกับผู้บริหารกรุงเทพมหานครซึ่งสัญญาเอาไว้ร้อยเรื่องพันเรื่องแต่แก้ปัญหาไม่ได้เลยสักเรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำสายไฟฟ้าลงดินเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมการแก้ปัญหาวิกฤตการจราจรการแก้ปัญหาหาบเร่แผงลอยยึดบาทวิถีเป็นที่ทำกินแล้วก็ปัญหาคนจรจัดรวมไปถึงปัญหา PM 2.5 นี้ด้วยนะครับ นอกจากคนกรุงเทพจะต้องเจอกับปัญหาลมปากจากผู้บริหารกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยนะครับ คนไทยเรายังจะต้องเจอกับปัญหาการทำงานด้วยปากจากรัฐบาลอีกด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดครับรัฐบาลโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าจะทำให้ PM 2.5 เนี่ยหมดไปภายในปีนี้แต่ไม่ได้บอกปีพ.ศ.นะครับว่าปีพ.ศ.อะไรไม่บอกครับบอกแค่ว่าปีนี้แต่ไม่รู้ว่าปีไหน รวมถึงอ้างว่าจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดไปภายในอายุการทำงานของรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าจะแก้แบบเป็นขั้นเป็นตอนยังไงได้แต่ตีขลุมไปเรื่อยว่าจะแก้ปัญหาให้หมดไปเท่านั้นเท่านี้ ไม่เคยมีรัฐบาลไหนแก้ปัญหาสังคมได้ด้วยลมปากนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลที่ขาดวิสัยทัศน์รัฐบาลที่ขาดกลไกและรัฐบาลที่ไม่มีกระบวนการอย่างชัดเจนในการแก้ปัญหา อย่างที่เราเคยเห็นชัดๆมาแล้วนะครับว่ารัฐบาลที่ประกาศว่าจะแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพให้หมดสิ้นภายในเวลา3เดือน6เดือนแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีปัญญาแก้ปัญหาครับ แถมยังจะลอยหน้าลอยตาเวียนว่ายอยู่ในวงการการเมืองต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ยังปั้นคำโกหกเรื่อยมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สาธารณชนเนี่ยคงได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอ้าง ว่าไปดูปัญหา PM 2.5 ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์เนี่ย แต่ปรากฏว่าทั้งสองรายพูดเรื่องการแก้ปัญหากันไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับรายหนึ่งก็บอกว่าให้ฉีดพ่นน้ำเพื่อแก้ปัญหา PM 2.5 แต่อีกรายหนึ่งบอกว่าการฉีดพ่นน้ำเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้จริงมีแต่จะสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นอีกนี่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าการแก้ปัญหาเป็นการแก้ด้วยลมปากแค่นั้นเอง ไม่ได้มีการศึกษาวิเคราะห์ต้นตอของปัญหาให้แม่นยำก่อนที่จะออกไปตีฝีปากต่อสังคมเลยนะครับ นี่แหละครับมันทำให้เกิดคำถามว่าทำไมก่อนที่คุณจะออกไปพูดไปจาอะไรกับสังคมเนี่ยทำไมคุณไม่ศึกษาหาข้อมูลให้มันชัดเจนก่อน หรือไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นก็ได้เนื่องจากเป็นการทำงานแบบขายผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเท่านั้นเอง มันก็เป็นกลอุบายในการเอาตัวรอดของบรรดาเซลแมนที่ไร้ความรับผิดชอบกับคำพูดของตนเองนั่นแหละครับขอย้ำนะครับ ขอย้ำว่าการแก้ปัญหาที่ได้ผลจริงเนี่ยมันต้องมาจากการศึกษาหาข้อมูลที่แท้จริงก่อนแล้วค่อยใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ผ่านกระบวนการที่มีหลักมีเกณฑ์ตามหลักวิชาการซึ่งสามารถปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์จริงได้อย่างเหมาะสม เราก็เห็นกันมาโดยตลอดนะครับว่ารัฐบาลหลายชุดไม่เว้นแม้กระทั่งรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมีพฤติกรรมแก้ปัญหาด้วยลมปากขาดข้อมูลในเชิงลึกแล้วก็ทำตัวเป็นเสมือนพ่อรู้ดีแม่แสนรู้อะไรประมาณนั้นเที่ยวพล่ามเพ้อว่าจะแก้ปัญหาโน่นปัญหานี่ปัญหานั่นตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักเรื่องเดียวมีแต่โฆษณาชวนเชื่อและก็ลวงโลกไปวันๆเท่านั้นเอง สาธารณชนได้ยินแต่คำหวานจากรัฐบาลที่บอกว่าจะแก้ปัญหาทุกๆปัญหาให้แต่ไม่เคยได้ยินรัฐบาลประกาศขั้นตอนชัดๆเลยนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเช่นบอกว่าจะแก้ปัญหา PM 2.5 แต่ไม่บอกว่าแก้ยังไง รวมถึงบอกว่าจะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแต่ไม่บอกชัดๆหรอกครับว่าจะแก้อย่างไรจะเริ่มจากตรงไหนและจะใช้มาตรการอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ไม่มีครับ ประเทศไทยเนี่ยมีนักการเมืองจำนวนไม่น้อยนะครับที่สร้างภาพลวงตาเก่ง แถมยังเก่งในการโฆษณาชวนเชื่อเป็นการให้สัญญาแบบลวงโลกไปแล้วหลายพันเรื่องด้วยกันแต่ไม่มีปัญญาในการแก้ปัญหาได้อย่างจริงจังสักเรื่องเดียว ซึ่งเท่ากับขยันสร้างนโยบายรายวันแต่พูดแล้วทำไม่ได้เป็นการสะท้อนถึงระดับความรับผิดชอบและมาตรฐานทางจริยธรรมของรัฐบาลอย่างแท้จริง ขอย้ำนะครับว่าการแก้ปัญหาให้สังคมได้จริงๆเนี่ยต้องเกิดมาจากรัฐบาลที่มีสติปัญญาอย่างแท้จริงส่วนรัฐบาลที่ทำงานด้วยลมปากหรือว่ารัฐบาลที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยไม่มีวันหรอกครับที่จะแก้ปัญหาสังคมได้อย่างเด็ดขาดนะครับไม่มีวันครับ